รายการ New World โดยทนง ขันทองและวัชรา จรูญสันติกุล
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ New World นะครับ โลกใหม่กับผมทนง ขันทองกับคุณวัชรา จรูญสันติกุลนะครับ พบกันอีกเช่นเคยนะครับ ทุกวันวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา 18:30 น.ถึง 19 น.ทางคลื่นความถี่ 90.5 เมกะเฮิรตซ์ทาง Nation Radio วัชราครับวันนี้เราจะมาคุยกันถึงเรื่องมาตรการการ
ค่ะ
ตอบโต้
ค่ะ
สหรัฐอเมริกาจากประเทศรัสเซียนะครับ ซึ่งขณะนี้เนี่ยเรื่องนี้ผมคิดว่าเป็นเรื่องที่สำคัญที่เราทุกคนจะต้องจับตาดูกันอย่าง
ค่ะ อืม ค่ะ
ใกล้ชิดเลยนะครับ
ค่ะ
เพราะว่าขณะนี้เนี่ยหมีขาวกับพญาอินทรีเนี่ยกำลังประลองกำลังอะไรกันอยู่นะครับ
ค่ะ ค่ะหนีไม่พ้นเลยที่จะต้องจับตาประธานาธิบดีโอบามากับประธานาธิบดีปูติน
ครับ ครับ
ว่าสองคนเนี่ยจะเผชิญหน้ากันในรูปแบบไหนยังไง
ครับ
ค่ะ
ข่าวล่าสุดนะครับที่ออกมาก็คือว่าที่ปรึกษาทางเศรษฐกิจนะครับมือหนึ่งเลย
ค่ะ
ของประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินนะครับนายเซอร์จี กลาสเยฟนะครับพูดชัดเจนเลยนะครับเขาพูดว่าอย่างนี้นะฮะว่าโลกของเราเนี่ยกำลังเปลี่ยนถ่ายไปสู่ระบบใหม่
ค่ะ ค่ะ
และการเปลี่ยนถ่ายนี้ส่วนมากมักจะมาพร้อมกับสงครามเสมอ
อืม <chuckles>
ฟังแล้วเป็นไงคุณวัชราสะดุ้งไหม
มันเหมือนอะไรนะเหมือนกับว่าถ้าจะให้สร้างสิ่งใหม่เนี่ยต้องทำลายของเก่าอะไรทำนองนั้นน่ะ
ครับ
ซึ่งมันน่ากลัวนะถ้าในระดับโลกที่เขาเล่นกันแบบนี้
เขาหมายถึงว่าโครงสร้างของระบบเศรษฐกิจของระบบการเงินใหม่
ค่ะ
ซึ่งทางกลุ่มประเทศรัสเซียกลุ่มประเทศบริกส์นะครับซึ่งประกอบด้วยบราซิลรัสเซียอินเดียจีนแล้วก็เซาท์แอฟริกากำลังสร้างขึ้นมาเนี่ยโครงสร้างระบบการเงินระบบโลกใหม่เนี่ย
ค่ะ ค่ะ อืม
ผู้ที่ดูแลระบบเก่าเนี่ยเขาจะไม่ยอม
ค่ะ
อาจจะก่อให้เกิดสงครามได้นะครับที่นายกราเซียฟพูดมาอย่างนี้แสดงว่ารัสเซียรู้ตัวดีนะครับว่าอาจจะต้องทำสงครามเพราะว่ากลุ่มแองโกลอเมริกัน
ค่ะ อืม ค่ะ
นะครับซึ่งประกอบด้วยสหรัฐอเมริกาอังกฤษและก็อิสราเอลปัจจุบันนี้ซึ่งดูแลระเบียบโลกปัจจุบันนี้
อืม
จะไม่ยอมสูญเสียอำนาจในการควบคุมระบบการเงินแล้วก็ระบบการเมืองโลกไปง่าย
ค่ะ
ๆคงจำได้นะครับว่าก่อนหน้านี้เนี่ยนายกราเซียฟนะครับที่เราเคยคุยกันนะครับคุณวัชรา
ค่ะ
ได้เคยแนะนำให้ทางรัสเซียนะซึ่งขณะนี้มีทุนสำรองระหว่างประเทศมากอันดับ5ของโลกนะ
อืมตอนนี้รู้สึกจะประมาณ400,000กว่าล้านเหรียญ
400,000 กว่าล้านเหรียญนะครับเขาบอกว่า1ให้ดั้มทิ้งพันธบัตรสหรัฐอเมริกาออกให้ห
ค่ะ ค่ะ
มดพอร์ตเลย ไม่ให้ถือดอลลาร์อีกนะครับให้ธุรกิจและก็แบงก์รัสเซียเนี่ยเลิกใช้ดอลลาร์เนี่ยในธุรกรรมทางด้านการเงิน
ค่ะ อืม ค่ะ
แล้วก็ให้รัสเซียเนี่ยสร้างพันธมิตรนะครับ
ค่ะ
ที่ทำการค้าขายด้วยกันที่มีธุรกรรมทางด้านการเงินด้วยกันโดยไม่ผ่านดอลลาร์ นะครับ การทำเช่นนี้เนี่ยเขาหวังว่าเพื่อจะหยุดยั้งสหรัฐอเมริกาเนี่ยไม่ให้รุกรานประเทศอื่นคือพูดง่ายว่าใช้นโยบาย
ค่ะ
sanction
อืม
ของตัวเองเพื่อที่จะบังคับประเทศอื่นเนี่ย
ค่ะ
ให้เล่นตามเกมของตัวเองนะครับ
แต่รู้สึกแนวความคิดแบบนี้เนี่ยคนที่อยู่ในแวดวงตลาดเนี่ยเขาจะไม่ค่อยเชื่อเพราะเขาคิดว่าสงครามคงไม่เกิดขึ้น
อืม อืม
แล้วก็การที่ดอลลาร์จะพังทลายเนี่ยก็อาจจะไม่เกิดขึ้นด้วยเพราะยังไงก็แล้วแต่เขายังเชื่อว่าสหรัฐอเมริกาเนี่ยถึงแม้จะมีวิกฤตซับไพรม์เกิดขึ้น
อืม อืม อืม
วิกฤตการเงินที่เกิดขึ้นวิกฤตหนี้ของรัฐบาลที่เกิดขึ้นแต่ในที่สุดแล้วเนี่ยอเมริกาจะกลับมายืนเป็นมหาอำนาจอันนี้คุณทนงเชื่อว่าเป็นอย่างนั้นหรือเปล่า
ผมคิดว่าคงเป็นไปไม่ได้คิดว่าอเมริกาคงถึงจุดเสื่อมละ
ค่ะ อืม
นะครับคงถึงจุดเสื่อมเนื่องจากว่า
ค่ะ
หนี้ค่อนข้างที่จะเยอะ
ค่ะ
นะครับระบบการเงินก็พังไปแล้วตั้งแต่ปี
อืม
2008 นะครับไม่มีทางที่จะฟื้น
ค่ะ
ระบบเศรษฐกิจได้เพราะฉะนั้นเองการที่สหรัฐอเมริกาดิ้นนะครับ
ค่ะ
ดิ้นผ่าน การแซงชั่นรัสเซียหนึ่ง
ค่ะ
การให้ รัสเซีย มีเรื่องกับยูเครนนะครับการที่เข้าไปสนับสนุนรัฐบาลของยูเครนนะครับเพื่อที่จะล้ม
อืม ค่ะ
รัฐบาลของ รัสเซียนะครับพูดง่ายๆว่าเป็นเมืองหน้าด่านให้สหรัฐอเมริกาเข้าไปตั้งฐานเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ก็เป็นอาการ ลุกลี้ลุกลนของทางด้านสหรัฐอเมริกานะครับที่จะพยายาม
อืม
ก่อความตึงเครียดขึ้นมานะครับเพื่อที่จะปกป้องเปโตรดอลลาร์หรือว่าสถานภาพของค่าเงินของตัวเอง
ค่ะ อืม
แสดงว่าสหรัฐอเมริกานี่ถึงยุคเสื่อมที่ พูดง่ายว่าไม่สามารถที่แก้ไขปัญหาวิกฤต
อืม
ทางด้านการเงินตัวเองได้
ค่ะ
แล้วอันนำไปสู่การมีวิกฤตในตะวันออกกลางคือกลุ่ม ISIS ใช่ไหมครับคงจำได้
ค่ะ
ISIS คือกลุ่ม ที่เรียกตัวเองว่า Islamic State
State of Iraq
of Iraq
and Syria
and Syria นะครับกลุ่มนี้กลุ่มก่อการร้ายซึ่งเดิมทีเป็นกลุ่ม
ค่ะ
ที่แยกตัวออกมาจากอัลกออิดอ
ค่ะ
อัลกออิดอก็เป็นกลุ่มที่ทาง CIA เนี่ย เลี้ยงดูมาแล้วก็ให้การสนับสนุนมาตลอดนะฮะ
อืม ค่ะ
แล้วก็กลุ่มนี้ต้องการที่จะ ยึดทั้งซีเรียกับอิรักเข้ามาด้วยกันนะครับสร้างประเทศใหม่ขณะนี้อเมริกาถือว่ากลุ่มไอซิสเป็นศัตรูหมายเลขหนึ่งของสหรัฐอเมริกา
ค่ะ อืม
ก็ฟังดูแล้วก็งงๆ
ค่ะ
เพราะตัวเองก็สร้างอัลกออิดอขึ้นมาและอยู่ดีขึ้นมาอัลกออิดอเนี่ยกลายเป็นศัตรูของสหรัฐอเมริกา
อืม ค่ะ
หรือว่าไอซิสเนี่ย
อืม
มันก็ทะแม่งทะแม่งอยู่นะครับ
ค่ะ
แต่อย่างนี้แหละสาเหตุนี้เองเนี่ยทำให้ทาง
ค่ะ
ฝ่ายรัสเซียเนี่ยก็ต้องตั้งรับ
อืม
กับทางด้านสหรัฐอเมริกากับนโยบายปิดล้อมอย่างนี้นะครับคือปิดล้อมรัสเซีย
ค่ะ อืม
ทางตอนเหนือเนี่ยผ่านเนโตนะครับซึ่งขณะนี้ทางด้านสหรัฐอเมริกามีพันธมิตรอย่างโปแลนด์กลุ่มประเทศยุโรปตะวันออกเนี่ยเป็นพวกละ
ค่ะ อืม
ก็ใช้ยูเครนอีกด้านหนึ่งนะครับในการปิดล้อมรัสเซียในตะวันออกกลางก็มีเรื่องของไอซิสขึ้นมาแล้วก็มีเรื่องการที่เมื่อเร็วๆนี้นะครับเมื่อเดือนที่แล้วนี่เองที่ทาง
ค่ะ
ยิวเนี่ยบุกฉนวนกาซาขึ้นมาก็สร้างวิกฤตในตะวันออกกลางอีกทีหนึ่ง
ค่ะ
ครับ
ก็เมื่อวันที่ 8 กรกฎาคมนี้เองที่ครั้งนี้ที่อิสราเอลเนี่ยเข้าไปโจมตีทั้ง ทางอากาศแล้วก็บุกเข้าไปในภาคพื้นดิน
ครับ
คือภาพที่ออกมานี่มันโหดร้ายมากเลยนะคนตายเยอะแยะไปหมดบ้านเรือนพังไปหมด
ครับ ครับ
แม้กระทั่งล่าสุดมีการออกข่าวเรื่องผู้สื่อข่าว ที่ถูกฆ่าตัดคอในสงครามซึ่งภาพเหล่านี้เราไม่รู้ว่าจริงเท็จแค่ไหนแต่มันออกมาแล้วเนี่ยมันดูเป็นภาพที่โหดร้าย
ครับแต่มัน
ค่ะ
ภาพที่ออกมาคือมันเปิดโอกาสให้สหรัฐอเมริกาเนี่ยมี
ค่ะ
ข้ออ้างที่จะส่งกองกำลังทหารกลับเข้าไป
อ๋อ
จัดการไม่เพียงแต่ในอิรักเท่านั้นเองแต่ในซีเรียอีกด้วยนะครับซึ่งแนวโน้มและตะวันออกกลางผมว่านะค่อนข้างที่จะ
อืมค่ะ ค่ะ
เละแน่ๆนะครับ
ค่ะ
ประเด็นที่สำคัญคือว่าทางตอนนี้นะครับทางรัสเซียเนี่ยตั้งรับยังไง นะครับกับทาง
อืม
สหรัฐอเมริกาซึ่งดำเนินนโยบายค่อนข้างที่จะ ก้าวร้าวนะครับ
ค่ะ
ขณะนี้นี่มีแต่รัสเซียเท่านั้นเองที่จะพอที่จะท้าทายอำนาจของเปโตรดอลลาร์ได้นะครับหรือว่าอำนาจของกลุ่ม
อืม
แองโกลอเมริกัน
ค่ะ
นะครับ ในการศึกสงครามหรือว่าในความขัดแย้งนะครับถ้าเกิดใครออกหมัดก่อนเนี่ย แสดงว่าคนนั้นอ่อนแอ
ค่ะ อืม
ใช่ไหมครับลุกลี้ลุกลนละ
ค่ะ
ที่ผ่านมาเราก็จะเห็นว่าประธานาธิบดีบารักโอบามาของสหรัฐอเมริกานี่ออกหมัดมาก่อนตลอดเลย
อืม ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่อง MH17 เครื่องบินที่ถูกยิงตก
ค่ะ
ไปมาดูเหมือนว่ายูเครน
ค่ะ
จะทำเองนะ <laughs> ไม่ใช่พวกแบ่งแยกหรือว่ารัสเซียทำ
อืมเรียกว่าออกหมัดเป็นชุดเลย
ออกหมัดเป็นชุด
<chuckles> ค่ะ
ล้มรัฐบาลในยูเครนนะประการที่ 2ให้ยิวบุก
อืม ค่ะ
กาซา
ค่ะ
sanction รัสเซีย
อืม
นะครับแล้วก็มีไอซิสปรากฏการณ์ของไอซิส
ค่ะ
เนี่ยเห็นไหมฮะ มาตรการ5มาตรการ ที่เราเห็นที่ออกมานี่เป็นชุดมาเนี่ย แสดงให้เห็นถึงว่าสหรัฐอเมริกาเนี่ยบุกหนักโดยที่ทางฝ่ายรัสเซียเนี่ย ยังไม่ได้ตอบโต้อะไรเป็นชิ้นเป็นอันเลยนะครับแต่ตอนนี้วันนี้เราจะมาคุยกันนะครับถึงยุทธศาสตร์ของรัสเซียว่าจะตอบโต้ยังไงนะฮะ
อืม
ประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินมีเครื่องไม้เครื่องมืออยู่ในมืออยู่ประมาณ 4-5 อย่างที่จะเตรียมพร้อมที่จะรับมือนะครับ
ค่ะ
อันแรกอย่างที่เราคุยกัน
ค่ะ
นะครับก็คือทำลายดอลลาร์
อืม
พอโดน sanction มา รัสเซียก็ต้อง sanction กลับ ให้ธุรกิจ หรือว่าระบบการค้าแบงก์นะโดยเฉพาะยิ่งบริษัทพลังงานของรัสเซียเนี่ยเลิกใช้ดอลลาร์
ค่ะ
ประการที่2เขา sanction มารัสเซียก็ sanction กลับเลย
อืม
ที่ผ่านมา sanction อะไรประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูติน
ปูตินนี่
สั่งห้าม
ห้ามเลยรถยนต์ ของค่ายตะวันตกไม่ให้เข้ามา
<laughs> ครับ
สองไม่ห้ามนำอาหาร
โอ้โห
จากกลุ่มตะวันตกซึ่งต้องเรียกว่าทุบหม้อข้าวของฝั่งตะวันตกเหมือนกัน
หนักมากเลยเพราะว่า
หนักค่ะ
สินค้าเกษตรใช่ไหมครับถึงแม้ว่าปริมาณจะไม่เยอะแต่มันเกี่ยวข้องกับพวกรากหญ้าใช่ไหมคุณวัชรา
ค่ะ อืม ค่ะ
อย่างถ้าเกิดประเทศไทยเราเจอการ sanction สินค้าเกษตรเนี่ยหนักไหมใช่ไหมฮะ
ค่ะ ค่ะ
ถ้าเจอสินค้า sanction สินค้าอุตสาหกรรมเนี่ยไม่เท่าไหร่ใช่ไหมครับโอ้โห
อืม
ก็ถือว่าค่อนข้างที่จะ
ใช่ค่ะ
หนักแล้วก็ตามบี้
อืม
ร้านอาหารบริโภคด่วน
ค่ะ
แมคโดนัลด์อีก
ใช่
<laughs> โดนปิดไปหลายสาขานะครับ
แล้วยังไม่พอนะธุรกิจไซเบอร์ที่เข้ามา
ครับ
รัสเซียก็สกัดด้วย
อืม
ทั้ง Google ก็โดน Microsoft ก็โดนรู้สึกจะ IBM ก็ถูก หางเลขไปด้วย
ครับ
คือห้ามเข้ามาเหมือนกับว่าห้ามเข้ามาทำอิสระอย่างเสรีในรัสเซียต่อไป
ครับ
ค่ะ
นั่นคือประการแรกประการที่2นะครับเมื่อเดือน กรกฎาคมที่ผ่านมา
ค่ะ
ทาง รัสเซียนะครับได้เข้าร่วมประชุม ผู้นำสุดยอดที่บราซิลนะครับของกลุ่ม
อืม
BRICS นะครับ
ค่ะ
ที่เราคุยกันนะฮะเพื่อที่จะวางรากฐานของโครงสร้างระบบการเงินของโลกใหม่
ค่ะ
มีข้อตกลงที่สำคัญสองเรื่องคือเรื่องการสร้าง
ค่ะ ตั้งธนาคาร
กองทุนการเงินกับตั้ง
อ๋อ
ธนาคารเพื่อการพัฒนาขึ้นมาเพื่อจะแข่งกับ
ใช่ค่ะสอง
IMF กับ World Bank อันนี้คุณวัชราเล่าให้ฟังต่อ
ค่ะ ก็ประการแรกนี่เราคงเห็นว่าทั้งจีนทั้งรัสเซียซึ่งเป็นพี่เบิ้มอยู่ในกลุ่ม BRICS เนี่ย
ครับ
พยายามที่จะขยายการค้าการลงทุนเพราะฉะนั้น
อืม
สิ่งที่เขาตั้งขึ้นมาก่อนก็คือเรื่องของธนาคารเพื่อการพัฒนา
อืม ครับ
เลียนแบบธนาคารโลกเลยว่าต่อไปนี้ประเทศไหนที่ต้องการจะลงทุน พึ่งพากันเอง
ครับ
แล้วประเทศพี่เบิ้มอย่างจีนหรือรัสเซียพร้อมที่จะให้เงินทุน
อืม
เพราะสองประเทศนี้ที่ผ่านมาได้สะสมเงินทุนเนี่ยไปจำนวนหนึ่งซึ่งมากพอสมควร
ครับ
แล้ว ทั้งสองประเทศก็ต้องการที่จะขยายฐานการลงทุนไปยังประเทศที่อยู่ในภูมิภาคอื่น
อืม
นะ ประเด็นต่อมาก็คือเรื่องของการที่อาจจะสืบเนื่องมาจากที่ทางรัสเซียพยายามจะโจมตีค่าเงินดอลลาร์ในที่สุดอาจจะเป็นเป้าหมายอันหนึ่งที่เจาะเข้าไปถึงนิวเคลียสของ
ครับ
อำนาจเลยก็คือ
อืม
ทำลายดอลลาร์เพราะฉะนั้น
อืม
กองทุนการเงิน ของกลุ่ม BRICS ก็ตั้งขึ้นมาเพื่อจะสนับสนุนว่าถ้าใครมีปัญหาเรื่องสภาพคล่องเรื่อง
อืม
currency reserve เรื่องของการ มีเงินทุนไหลออกจำนวนมหาศาลเนี่ยทั้งจีนทั้งรัสเซียพร้อมที่จะ support ในเรื่องนี้
อืม
แต่ทีนี้เนี่ยคุณทนงมันมีประเด็นอันหนึ่งเหมือนกันว่า ก่อนที่จะถึงไปถึงสงครามการเงินตรงนี้อย่างเผ็ดร้อนเนี่ย ทุกคนจะเสียหายแม้แต่จีนรัสเซียที่เป็นคนถือดอลลาร์ก็เสียหายเหมือนกัน
ครับ
เพราะฉะนั้น หลายคนสงสัยว่าเอ๊ะเขาจะ สู้กันจนพังกันไปข้างหนึ่งเลยหรือเปล่า
อืม ครับ
ค่ะ
ก็แน่นอนนะฮะคงจะสู้กันไปพัง กันอีกข้างหนึ่งเพราะว่าทางรัสเซียขณะนี้เนี่ยเตรียมดำเนินนโยบายเศรษฐกิจพอเพียงละ
ค่ะ ค่ะ
มีเกษตรใช้เกษตรพอเพียงละ แล้วก็คนรัสเซียเคยลำบากมาก่อนแต่ว่าฝ่ายโลกตะวันตกนี่ไม่เคยลำบาก
ค่ะ อืม
นะฮะ
อืม
เพราะฉะนั้นเองเวลาอดอยากขึ้นมาเนี่ยทางรัสเซียหรือว่าลำบากขึ้นมาทางคนรัสเซียเนี่ยเขาจะทนได้นะครับไม่รู้โลกตะวันตกจะทนได้หรือเปล่า
ค่ะ ค่ะ
มาตรการที่ 3 เราจะคุยกันต่อไปที่ทางรัสเซียทำก็คือว่าเสริมสร้างพันธมิตรในกลุ่มที่ผมเรียกว่าเจ้าพ่อเซี่ยงไฮ้
ค่ะ
ภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า Shanghai Cooperation Organization
อืม
ตั้งมาเป็น 10 ปีแล้วนะครับ
ค่ะ
องค์กรนี้นะครับเป็นเขตเศรษฐกิจในเอเชียกลาง
ค่ะ
หรือเรียกง่ายๆว่ายูเรเซีย ก็จะมีความร่วมมือกันทางด้านการเมือง
อืม
เศรษฐกิจรวมทั้งการทหารด้วยโอ้โห
ค่ะ
กลุ่มเจ้าพ่อเซี่ยงไฮ้เนี่ยเป็นความร่วมมือทางด้านทหารนะ
ค่ะ อืม
ขณะนี้สมาชิกนะครับก็มีจีนกับรัสเซียแล้วก็กลุ่มประเทศที่อยู่ในเอเชียกลาง
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นอูเบกิสถานนะครับตาจีกิสถานนะครับ
อืม อืม
กีจี
ค่ะ
สถานนะครับ คาซัคสถานอะไรอย่างเงี้ยนะครับต่อไป
ค่ะ
กลุ่มนี้ ก็จะดึงเอาพันธมิตรใหม่ๆเข้ามาเสริมนะครับไม่ว่าจะเป็นอินเดีย
ค่ะ อืม
อิหร่านนะครับ ซึ่งก็จะทำให้เสริมความแข็งแกร่งขึ้นมาด้วย
อืม
แล้วก็ใน ช่วงปลายเดือนนี้หรือว่าต้นเดือนหน้านะครับเท่าที่ได้รับข่าวมาทางรัสเซียกับจีนจะมีการซ้อมรบ
ค่ะ ค่ะ
กันภายใต้กรอบความร่วมมือของ Shanghai Cooperation Organization กลุ่มเฉพาะเชียงไฮ้
อืม ค่ะ
ถือว่าเตรียมพร้อมกันเลยนะครับเพื่อจะไปเผชิญหน้ากันกับทางตะวันตกอย่างเต็มที่
ค่ะ แสดงว่าต่อไปเนี่ยถ้าจะเกิดศึกสงครามกลายเป็นสงครามโลกขึ้นจริงเนี่ย
อืม
ไม่ใช่ชนะกันด้วย เครื่องจักรเครื่องกล
อืม
ด้วยขีปนาวุธแล้วแต่มันอยู่ที่ใครกุมกองทหารได้มากกว่า
ครับ ถูกต้อง
เพราะว่าในที่สุดแล้วเนี่ยเมื่อสิ่งที่มันถูกทำลายมันต้องมีคนเข้าไปช่วย
อืม
ที่จะเยียวยา
ครับ
กู้สถานการณ์ค่ะ
อืมครับ แล้วก็มาตรการที่ 4 คือที่ทางรัสเซียกำลังทำอยู่ขณะนี้คือการต่อยอดพันธมิตรทางทหารกับกลุ่มที่เรียกว่า
ค่ะ
Organization for Collective Security Treaty
อืม
องค์กรนี้ประเทศที่เป็นสมาชิกก็เคยเป็นส่วนหนึ่งของอาณาจักรโซเวียตมาก่อน
ค่ะ
ในอดีตนะครับไม่ว่าจะเป็นพวก
อืม
เบลารุสอะไรนี้นะครับ ที่ก่อนหน้านี้นะครับ
ค่ะ
อาณาจักรโซเวียตเป็น อาณาจักรหนึ่งนะครับแต่ล่มสลายลงเมื่อปี 1991 กลุ่มประเทศพวกนี้นะพวก
ค่ะ
Baltic State พวกอะไรต่างๆทั้งหลายพวกยุโรปตะวันออก ก็เป็นอิสระจากอาณาจักร
ค่ะ
ของโซเวียต
อืม
และทางรัสเซียก็มีข้อตกลงกับทางด้านโลกตะวันตกบอกว่าทางนาโต้ต้องไม่พยายามที่จะมา
ค่ะ
ขยายอาณาเขตเข้ามารวมกลุ่มพวกนี้นะ
อืม
สหภาพยุโรปเหมือนกันไม่ใช่ว่าเอาพวกนี้เนี่ยเข้าไปเป็นพวกนะแต่ปรากฏว่าสหภาพยุโรปกับเนโต้เนี่ย
ค่ะ
ผิดสัญญา
อืม
พยายามที่จะดึงเอาพวกนี้เป็นพวก
อืม
ยิ่งดึงมาเป็นพวกเท่าไหร่รัสเซียก็อ่อนแอขนาดนั้นล่าสุดมาเนี่ยเป็นสิ่งที่รัสเซียยอมไม่ได้เลยก็คือว่าทางสหภาพยุโรปเนี่ยพยายามที่จะดึงเอายูเครนเป็นสมาชิกด้วย
ค่ะ อืม
เนโต้ก็ต้องการให้ยูเครนเป็นสมาชิกด้วยใช่ไหมครับก็พูดง่ายว่าเป็นประเทศหน้าด่านของรัสเซียเนี่ยใครจะไปยอมได้ใช่ไหมครับ
ค่ะ อืม ค่ะ
เพราะฉะนั้นรัสเซียก็ต้องเสริมทางด้านนี้นะครับซึ่งเป็นพันธมิตรทางด้านการทหารนะครับเพื่อที่จะเผชิญหน้ากับทางด้านโลกตะวันตกนะครับเพราะฉะนั้นเอง
ค่ะ
เรื่องการเลิกใช้ดอลลาร์ของรัสเซียเนี่ยก็ได้จีนมาหนุนอีกทีหนึ่ง
ค่ะ อืม
ขณะนี้จีนคือรัสเซียเป็นประเทศค้าน้ำมันใหญ่สุดในโลกแล้วจีนก็เป็นประเทศผู้ค้าใหญ่สุดในโลกด้วย
ค่ะ ใช่ค่ะ
และก็เป็นผู้ที่นำเข้าพลังงานใหญ่สุดในโลกด้วยขณะนี้จีนมีการทำหยวน swap
ค่ะ
หยวน currency swap ก็คือพูดง่ายๆว่ามีข้อตกลงกันระหว่างธนาคารกลางของจีนกับธนาคารกลางของประเทศที่
ค่ะ
เป็นคู่สัญญากันที่จะ
ค่ะ
supply นะครับ เงินหยวนให้กับประเทศนั้นและประเทศนั้นก็ supply ค่าเงินของตัวเองให้กับธนาคารของจีน
อืม
เผื่อว่าถ้าหากว่าสภาพคล่องมีปัญหาก็สามารถที่จะ มายืมกันได้
ค่ะ
โดยที่ไม่ต้องใช้ดอลลาร์
ค่ะ
จีนทำไปแล้วกับ24ประเทศ
อืม
ก็แสดงว่าจีนกำลังสร้างสภาพคล่องหยวน
ค่ะ
ในระบบการเงินของประเทศต่างๆไว้เตรียมพร้อมไว้
อืม ค่ะ
ให้ธนาคารกลางของประเทศต่างๆเนี่ยมีสภาพคล่องหยวนอยู่
อืม
พอต่อไปถ้าเกิดการค้ากับจีนเนี่ยรุ่งเรือง พวกเอกชนก็สามารถที่จะใช้เงินสกุลตัวเองเนี่ยแลกเงินหยวน
ค่ะ อืม
เอาเงินหยวนนั่นแหละไปทำการค้ากับจีนได้
ค่ะคือหลักคิดอันนี้เนี่ยค่อนข้างชัดเจนว่าการสวอปเงินก็ตามเนี่ยหรือว่าการที่จะแลกเปลี่ยนการค้ากันก็ตามเนี่ย
ครับ อืม
ตอนนี้ก็คือเน้นรัฐบาลต่อรัฐบาลก่อน
ครับ
เพราะยังไง ประเทศหนึ่งหนึ่งเนี่ยมีปัญหาเกิดขึ้นมาเนี่ยรัฐบาลอาจจะเปลี่ยนตัวบุคคลแต่ประเทศนั้นก็ไม่พัง
ครับ
รัฐบาลนั้นก็ต้องมีคนใหม่เข้ามาดูแลเพราะระบบ
อืม
การพึ่งพาระหว่างประเทศเนี่ยมันจะต้องเดินต่อไปใช่ไหมคะ
อืม ครับ เพราะฉะนั้นเองแม้แต่รัสเซียเองก็แนะนำอย่างนี้นะครับย้อนกลับไปที่นายกราสเยฟนะครับเซอร์กีกราสเยฟซึ่งเป็นที่ปรึกษามือหนึ่งของปูตินก็ได้แนะนำให้รัสเซียกระจายการถือเงินทุนสำรองระหว่างประเทศออกจากดอลลาร์ให้ไปถือหยวนซะของจีนซะถือรูปีของอินเดีย
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
ถือเงินเรียลของบราซิลให้เพิ่มขึ้นนะครับแล้วเขากล่าวโจมตีสหรัฐอเมริกาอย่างค่อนข้างจะแยบยลนะพูดอย่างนี้นะครับเดี๋ยวผม
อืม ค่ะ
quote ให้ฟัง ถ้าประเทศหนึ่งอยากจะรักษาค่าเงินตัวเองเป็นเงินสกุลหลักของโลกประเทศนั้นจำต้องมี
ค่ะ
พฤติกรรมที่ดี
ค่ะ
แต่ตอนนี้มันไม่ใช่เป็นอย่างนั้น
ค่ะ
โอ้โหแสดงว่าบอกว่าสหรัฐอเมริกาเนี่ยก้าวร้าวนะครับไม่ได้เป็นประเทศที่ดำเนินนโยบายที่ดีกับสำหรับเพื่อนบ้านนะครับเพราะว่าสหรัฐอเมริกาใช้นโยบาย
ค่ะ ค่ะ
sanction ประเทศอื่นๆแล้วก็ยึดทรัพย์สินของประเทศต่างๆนะครับโดยบอกว่าถ้าเกิดไม่เป็นประชาธิปไตยเนี่ยยึดทรัพย์เฉยเลย
ใช่ค่ะ ค่ะ ใช่
เพื่อรักษาผลประโยชน์ตัวเองนะครับแม้แต่ฝรั่งเศสก็โดนละ
ค่ะ อืม
ใช่ไหมครับคุณชราคงจำได้นะครับที่ฝรั่งเศสเนี่ยขายเรือรบมิสทรัลให้กับรัสเซีย
ค่ะ ค่ะ
สหรัฐอเมริกาบอกว่าให้หยุดซะฝรั่งเศสไม่
อืม
ยอมแบงก์ฝรั่งเศสเนี่ยแบงก์พาริบาเนี่ย
ค่ะ
BNP พาริบา
อืม
ถูกปรับไปเลยนะครับประมาณ
ใช่ค่ะ
9,000 ล้านเหรียญสหรัฐอเมริกาเนี่ยหนักอ่วมมากเลย
รู้สึกตอนนี้จะอุทธรณ์กันอยู่
อุทธรณ์
ใช่ไหมคะ
ครับ
ค่ะ
ก็สรุปว่านายกราสเซฟกล่าวเพิ่มเติมนะครับเนี่ยผม quote มาให้ฟังอีกทีหนึ่งนะครับว่าโลกเราทุกวันนี้กำลังดำเนินผ่านวิกฤตที่เป็นวงจรที่ทับซ้อนกันหลายวิกฤตต่อหลายวิกฤตมันเป็นช่วงระยะเวลาที่เศรษฐกิจโลกกำลังเปลี่ยนแปลงเนื่องจากโครงสร้างที่เคยเป็นตัวผลักดันให้เศรษฐกิจโลกเติบโตในระยะ30ปีที่ผ่านมา
ค่ะ อืม ค่ะ
กำลังจะหมดลม
อืม
หมดแรงลงไปจำเป็นต้องมีการโละยกเครื่อง
ค่ะ
และโลกเรากำลังเปลี่ยนถ่ายไปสู่ระบบใหม่
ค่ะ
และการเปลี่ยนถ่ายนี้มักจะมาพร้อมกับสงครามเสมอ
อืม
แสดงว่ารัสเซียพร้อมรบเต็มที่แล้ว
ค่ะ
สหรัฐอเมริกา ที่หาเรื่อง นะครับรัสเซียเนี่ยพร้อมที่จะรบหรือเปล่า
ค่ะ อืม
ครับ
ทีนี้ในแง่ของเราละกันในแง่ของเราที่ประเทศไทยเป็นประเทศเล็กๆและอยู่ในจุดยุทธศาสตร์ที่อาจจะต้องเชื่อมโยงกับทั้งตะวันตกและฝั่งตะวันออกด้วยเนี่ย
อืม
เราควรจะ เตรียมรับมือยังไงเมื่อล่าสุดเท่าที่ฟังผู้ว่าการแบงก์ชาติของเราเราก็ระวังอยู่เหมือนกันนะแต่ว่ายังเป็นลักษณะค่อยๆทำก็คือว่าทุนสำรองจากที่เราเคยถือสินทรัพย์ที่เป็นดอลลาร์เนี่ยอยู่
อืม
50,000 ล้านตอนนี้ลดลงมาเหลือ 46,000 ล้านเพราะจริงๆแล้วใครถือสินทรัพย์ที่เป็นดอลลาร์ตอนนี้ขาดทุนหมด
อืม อืม
เพราะว่าดอลลาร์ใช้นโยบายอ่อนค่าอยู่ตลอดเวลา
ครับ
นะคะ
ครับก็ผมก็คิดว่านโยบาย ทางด้านการเงินที่คุณวัชราพูดก็ถูกต้องค่อยๆลดการถือครองดอลลาร์ไปกระจายความเสี่ยงไป
ค่ะ
โดยไปทำ swap กับหยวนให้มากขึ้น ถือทองคำให้มากขึ้น
ค่ะ
อาจจะทำ swap กับรูปีของอินเดีย
ค่ะ
กับรูเบิลของทางด้านรัสเซียด้วยเพื่อจะ balance กันคือประเทศไทยพูดง่ายว่าต้อง balance ยุทธศาสตร์นะครับของทางด้านภูมิศาสตร์ทางด้านการเมืองที่เปลี่ยนไป ที่มันหันมาทางด้านทิศตะวัน ทางด้านซีกโลกตะวันออกมากขึ้นนะครับก็คือพูดง่ายว่าต่อไปรัสเซียจีนอินเดียเนี่ยจะเป็นมหาอำนาจในภูมิภาคนี้หรือว่าในโลกด้วยเพราะฉะนั้นเองประเทศไทย
ค่ะ ใช่ค่ะ
ที่ผ่านมาเนี่ยเราดำเนินนโยบายตามก้นตะวันตกมาตลอดถึงเวลาที่เราจะต้อง balance บ้างนะครับระหว่างโลกตะวันตกกับโลกตะวันออกให้มีความสมดุลกันครับสำหรับวันนี้รายการโลกใหม่
ค่ะ ค่ะ
New World กับผมทนง ขันทองกับคุณวัชรา จรูญสันติกุลเวลาหมดลงแล้วนะครับพบกับเราได้ ทุกวันเวลาเดียวกันนี้นะครับจันทร์ถึงศุกร์นะครับทาง Nation Radio ครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สถานีวิทยุกรมการพลังงานทหาร พลังงานทหาร พลังการทัพไทย